ค่ะเพื่อนๆพ้อกันอีกแล้วจ้ากับยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะ กับแนวทางตัวเลขเนาะพี่น้องจ๋า อ่ามันเฮาก็กลับมาพบพ้อกันอีกเช่นเคยเนาะค่ะ กับแนวทางลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก อ่าก่อนอื่นแอดก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เก่านำสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆฝั่งไทยค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆฝั่งเพื่อนบ้านนำเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยนำเนาะค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเป็นเพียงสถิติตัวเลขเป็นแค่สูตรการคำนวณ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อความบันเทิง เฮาฟังคำเตือนแล้วเนาะจ้ะเนาะเฮาฟังคำเตือนแล้วเดี๋ยวแอดกะสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาสรุปผลพี่น้องจ๋าแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบสาม เนาะค่ะ ที่จริงแอดกะเฮ็ดคลิปสรุปไปแล้วรอบหนึงเนาะสำหรับอ่าผลแนวทางงวดวันที่ ยี่สิบสาม อ่าแต่ว่ากะก่อนที่จะไปรับชมงวดต่อไปเฮาก็มาอ่าสรุปอีกรอบเนาะจ้ะสำหรับสูตรเม็ดเดียวนี่แอดจะให้เน้นที่สายวิ่งรูดพี่น้องจ๋าให้เน้นที่สายวิ่งรูด ตัวเลขที่แอดให้ไปค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม แอดให้เด่น เจ็ด รอง แปด แอดฟันที่ เจ็ด ค่ะ เด่น เจ็ด รอง แปด แอดฟันที่ เจ็ด เนาะ อ่าผลค่ะ เก้า ห้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ จะเป็นผลงวดวันที่ ยี่สิบสาม ค่ะ สองตัวบนจะเป็น เจ็ดศูนย์นะพี่น้องจ้าวิ่งรูดมานะพี่น้องจ้าเนาะได้เฮกันไป เจ็ดศูนย์ ตรงๆค่ะ อ่าสองตัวล่างสองตัวล่างจะมีสองคู่เนาะจะมีอ่าเก้าห้ากับ สี่แปด แนวทางของแอดมา สี่แปด พี่น้องจ้ามาตัวจอตัวเน้นเนาะวิ่งรูดมาสายเจาะมาค่ะ กะได้เฮกันไปบนล่าง เนาะพี่น้องเนาะสำหรับวันที่ ยี่สิบสาม ค่ะ แอดกะขอแสดงความดีใจกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นำเนาะค่ะกะเดี๋ยวตามต่อพี่น้องจ๋าตามต่อค่ะกับแนวทางลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวเนาะ กะย้ำนะพี่น้องว่าเน้นที่สายวิ่งรูดค่ะ เน้นสายวิ่งรูด อ่าสำหรับงวดต่อไปค่ะ งวดต่อไปแอดกะคำนวณออกมาแล้ว ได้ที่เด่นหนึ่งรองสองเด่นหนึ่งรองสองแอดฟันที่หนึ่งค่ะ อ่าในเมื่อแอดฟันที่หนึ่งแอดกะรูดหนึ่งเนาะเริ่มต้นที่หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสามหนึ่งสี่ค่ะ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้า เด่นหนึ่งรองสองแอดฟันที่หนึ่งค่ะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งพี่น้องจ๊ะ ก็อย่าลืมว่าแนวทางของแอดก็คือหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเนาะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันค่ะ อ่าถ้าได้สายวิ่งรูดแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็คือเด่นหนึ่งร่องสองค่ะ อ่าแต่ว่าตามสูตรแล้วแอดจะให้เน้นที่สายวิ่งรูดเด้อพี่น้องจ้าเด้อสำหรับสูตรเม็ดเดียวเนาะตามสูตรแล้วเนาะ อ่าบ่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาค่ะฮานอยค่ะ แล้วก็หวยรัฐบาลไทยเนาะตอนนี้แอดกะได้คำนวณสูตรเม็ดเดียวสายวิ่งรูดของรัฐบาลไทยออกมาแล้วเนาะพี่น้องจ้า ทุกแนวทางค่ะ ถ้าเป็นแนวทางของแอดคนมักเลาะหรือว่าแอดสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยเนาะถ้าเป็นสูตรเม็ดเดียว แอดจะให้เน้นที่สายวิ่งรูดเนาะค่ะ สำหรับแนวทางงวดวันที่ยี่สิบหกแอดให้เด่นหนึ่งร่องสองแอดฟันที่หนึ่งค่ะ สำหรับสายเจาะค่ะมาดูสายเจาะเนาะสายเจาะ แอดให้เน้นที่หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งหก อ่าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเนาะระวัง ระวังหนึ่งเก้าระวังหนึ่งเก้า อ่ามาดูสายเจาะหลักสองค่ะหลักสองจะมีสองสามสองสี่ สองห้าแล้วก็สองหกหรือว่าสอง เก้า ถ้าเพื่อนๆพี่น้องมากกะจดไว้แคปไว้เนาะค่ะเพื่อป้องกันการลืมอ่าสำหรับเพื่อนๆพี่น้องค่ะท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางเนาะก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยพี่น้องจ้าแอดก็จะมีกลุ่มฟรีแล้วก็ วี ไอ พี นำเนาะสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านใดสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ เอส เอ วาย หกหกหกเก้า เอส เอ วาย หกหกหกเก้า ค่ะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาแล้วพี่น้องจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ